นะครับ Isuzu IMSN IMSM นะครับ160K ด้วยอาการคุณพี่แจ้งมาบอกไม่ติดใช้งานไม่ได้นะครับกินกระแส 78 มิลลิแอมป์นะครับ มีไฟติดอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่มี เลข ODO ไม่ติดนะครับ ไม่มีไฟมา มีมา 1.8 โวลต์นะครับ จริงๆ IC regulate ตรงนี้ต้องรับ 12 นะครับ เข้าไป สวิตช์กัน นี่ครับ เข็มจะมาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะซ่อมผมก็ สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ Isuzu นะครับ Isuzu IMSN IMSM นะครับ160K ของคุณพี่อำไพคุณพี่อำไพส่งมาจาก สุไหปดีนะครับ จังหวัดนราธิวาสนะครับ ด้วยอาการคุณพี่แจ้งมาบอกไม่ติดใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเมื่อต่อเข้ากับ supply แล้วประมาณไหนนะครับ ตัวนี้เป็นรถใหญ่นะครับรถใหญ่นะครับ ไปรับชมกันครับ มาดูกันนะครับ นี้ผมต่อ wiring เข้ากับ supply นะครับ รถรุ่นนี้ใช้ 24 โวลต์นะครับ เป็น Isuzu IMSN นะครับ IMSN นะครับ IMSM IMSM 150K นะครับ โอเค มาดูกันผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ เปิดไฟกันนะครับจ่ายไฟ กินกระแส 78 มิลลิแอมป์นะครับ มีไฟติดอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่มี เลข ODO ไม่ติดนะครับ แล้วก็เข็มใช้งานไม่ได้นะครับคุณพี่แจ้งมาประมาณนี้นะครับ ก็คือจริงๆ อาการที่คุณพี่แจ้งมาก็คือไม่ติดใช้งานไม่ได้ อันนี้ก็คือมันติดนะครับ แต่มันใช้งานไม่ได้คือ เลข ODO ไม่ติดนะครับ เอาตีเป็นว่าไม่ติดแล้วกันนะครับ จะได้ดูกันง่ายๆครับผมตีอาการไม่ค่อยถูกแล้วโอเค ไปรับชมพร้อม ๆ กันนะครับ ว่าจะประมาณไหนแล้วผมจะซ่อมแล้วกลับมาใช้งานได้ไหมนะครับ ประมาณไหนไปทำกัน มาดูกันนะครับ คุณพี่อำไพอันนี้ของคุณพี่นี่มีร่องรอยการซ่อมมาบัดกีมา แตกหมดเลยครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ปกติก็ซ่อมนั่นแหละครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปไอ้พวก รถใหญ่นี่ส่วนมากมัน ผมไม่ค่อยชอบซ่อมครับ มันไฟ24 โวลต์มันก็ซ่อมได้เหมือนกันครับ มันมี step การซ่อมเหมือนกัน โอเคเปิดสวิตช์กัน กินกระแส 55 มิลลิแอมป์นะครับ อ่ะผมจะวัดไฟนะครับ วัดไฟ adjust meter จากตำแหน่งนี้เลย 24 โวลต์นะครับ24 โอเค ผมก็จะวัดไฟจากไฟขาเข้ามาตำแหน่งนี้ผ่านตรงนี้เหลือตรงนี้นะครับ 23.45 ครับ 23.45 ในนี้ ผมก็จะไล่ไฟเมื่อ มาเข้า IC regulate ตัวนี้นะครับตำแหน่ง นี้ครับ ตรงนี้ ไม่มีไฟมา มีมา 1.8 โวลต์นะครับ จริงๆ IC regulator ตรงนี้ต้องรับ 12 นะครับ เขาต้องลดไฟจาก 24 ให้เป็น 12 เพราะไฟ 24 ลดมาเป็น 12 12 ถึงจะสั่งจ่ายให้เป็น 3 หรือ 5 ครับ นี้นะครับตำแหน่งตรงนี้ 23 โวลต์นะครับ ตำแหน่งตรงนี้ 8 โวลต์นี่ขาเข้ามานี่ลดไปแล้วนะ 8 โวลต์ตำแหน่งนี้เหลือ 2.6 โวลต์นะครับ โอเคนะครับ มันต้องผ่านมามี 2.6 โวลต์ก็มาเข้าอย่างนี้หรือเปล่า นี่เหลือ 2.1 นะครับ ต้องเริ่มมาจาก IC ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มไล่ไฟนะครับ ถ้ามา 2.6 โวลต์ตำแหน่งตรงนี้ไม่ต้องพูดเลยนะครับ เกตไม่มีไฟแน่นอน มีก็ไม่กี่โวลต์ 0.3 โวลต์ครับอันนี้ 0.3 โวลต์ครับ 0.3 โวลต์ และก็ 1 โวลต์ครับ อันนี้ก็ 0.9 โวลต์ ตำแหน่งนี้ 0.9 โวลต์ครับ นี่ก็ 0.9 โวลต์ และก็ 0.1 โวลต์ 0.1 โวลต์ครับ เกตนี้นะครับ 0.7 โวลต์ 0.6 โวลต์ครับ ตรงนี้ก็คือ 0 โวลต์ครับ ตำแหน่งนี้ 0 โวลต์ครับ ตำแหน่งตรงนี้ 0.2 โวลต์ ตำแหน่งตรงนี้ 0.2 โวลต์ และตำแหน่งนี้ 0 โวลต์ครับ ตำแหน่งนี้ 0 โวลต์สาเหตุที่ผมได้วัดไฟเกตนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ผมจะวัดไฟเกตคือไฟที่เกตเนี่ยครับ เป็นไฟปลายทางแล้วนะครับ ต้นทางอยู่ตำแหน่งแรงจ่ายนะครับ ผ่าน IC มาทุกตัวเนี่ยก็ต้องลดไฟมาเพื่อใช้เกตนะครับ หลักซ้ายหรือขวานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอันนี้คือมีไฟมากสุดก็คือมีแค่ 1 โวลต์นะครับ มี 1 โวลต์นะครับ ไม่มี 2 โวลต์อะไรไม่มีเลย มี 0.9 กับ 1 โวลต์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองไล่วัดไฟกันนะครับ ลองไล่เก็บไฟว่าประมาณไหนยังไง แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะกลับมาใช้งานได้ไหมนะครับ ของคุณพี่อำไพครับ ไปทำกัน มาดูกันนะครับ คุณพี่อำไพผมได้จัดเรียงระบบไฟ เมนบอร์ดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะวัดไฟให้ดูกัน ดูกระแสด้วยนะครับ กระแสจะเปลี่ยนไป เปิดสวิตช์เลยนะครับ กินกระแส 242 มิลลิแอมป์นะครับ adjust meter ตำแหน่งนี้เลยนะครับ 24 โวลต์เป๊ะๆนะครับ ไฟขาเข้ามาตำแหน่งนี้เลยก็ 24 โวลต์นะครับ มาเข้าตำแหน่งตรงนี้นะครับ 20 เหลือ 22 นะครับ ขานี้ออกมา 23 โวลต์ครับ ขานี้ 22 โวลต์นะครับ ออกมา 22 โวลต์ออกมานะครับ แล้วก็ มานี้ตำแหน่งนี้ มาถึงตำแหน่งนี้ก็เหลือ 13 โวลต์นะครับ ผ่านลดแรงดันอันนี้ breakdown นะครับ เบรกโวลต์เบรกล้นลงมาแล้วก็พอเบรกโวลต์ลงมาแล้วก็ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ 10 13.34 นะครับ ออกมา 5 โวลต์นะครับIC regulate 5 โวลต์แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเอา 5 โวลต์มาใช้ gate นะครับ 5 โวลต์กับ 3 โวลต์ที่มาจาก CPU นะครับ ดูกัน วัด gate เลย 4.5 โวลต์ครับตำแหน่งนี้ 0.3 โวลต์ครับ แล้วก็ 0.2 โวลต์ 2.1 โวลต์ครับ แล้วก็ 0.3 โวลต์ 3.5 โวลต์ 0.3 โวลต์ แล้วก็ 3.5 โวลต์นะครับ มีไฟแล้วนะครับทีนี้ 0.3 โวลต์ 3.5 โวลต์ แล้วก็ 3.5 โวลต์ 0.3 โวลต์นะครับ ตำแหน่งนี้ 0.3 โวลต์ แล้วก็ 3.5 โวลต์ อันนี้ 0.3 โวลต์ครับ แล้วก็ 3.5 โวลต์ ผมการันตีว่าใช้งานได้ 100% ครับ เพราะว่าไฟมาเลี้ยง gate แล้วยังไงก็ต้องใช้ได้ และมีขาคำสั่งมาจาก CPU นะครับ 0.3 โวลต์นี่มาจาก CPU เลย CPU ก็มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 2 ตัวนะครับ ไอตัวนี้ breakdown นะครับ break โวลต์ breakdown ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับ แล้วมาดูกันว่า ODO ติดปกติไหม แล้วก็เข็มจะใช้งานได้ไหมนะครับ ไปทำกันครับ ดูกันนะครับ คุณพี่อำไพผมได้ประกอบให้เสร็จเรียบร้อย ผมอัดจัดเข็มให้แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะปรับเข็มขึ้นไปให้ข้างบนนะครับ อย่างนี้ประมาณนี้ เมื่อผมเปิดสวิตช์เข็มต้องกลับมานะครับ ถ้าเป็นอย่างที่ผมวัดไฟไว้นะครับโอเคเปิดสวิตช์กัน นี่ครับ เข็มจะมาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะซ่อมผมก็ดูเข็มไว้ตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าไม่เคยถอดซ่อมมาผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็ทำตามที่ ได้รับมาว่าประมาณไหนนะครับ ผมจัดเข็มให้ประมาณนี้แล้วนะครับ ทีนี้ มาดูกัน ผมก็ ใส่เลขสะสม ODO ไว้ที่มาดูเลขสะสม ODO นะครับ อยู่ที่ 111,871 กิโลเมตรนะครับ trip A 00 นะครับ trip B 00 ครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้แล้ว ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีโหมด test อะไรหรือเปล่านะครับ ผมก็ยังไม่เคย ไม่มีนะครับ ถ้ามีก็ ไม่มีนะครับ ไม่มีโหมด test นะครับ หรือผมไม่เคยรู้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ไม่มี อ๋อมีนะครับ มีโหมด test ด้วย โอเคนะครับ เข็มใช้งานได้แล้วนะครับ โอเค ครับประมาณนี้นะครับ เข็มใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ของคุณพี่อำไพครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปของผมแล้ว ดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงในทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่อำไพนะครับ ที่ไว้วางใจส่งเรือนไมล์มาให้เราดูแลกันคุณพี่ส่งมาจากนราธิวาสนะครับขอบคุณมากๆครับ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อม หรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้น มีช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ID Line ผมวิ่งอยู่บนคลิปเลย สามารถ add ไลน์ดีหรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ยินดีนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาตอบเท่าที่ตอบได้นะครับ ที่ตอบไม่ได้ต้องขออภัยนะครับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ